ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
รายการภาษาพม่า ชุด ภาษาเมียนมา พาเที่ยว
မြန်မာစကားနဲ့လျှောက်လည်ရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด ภาษาเมียนมาพาเที่ยว ผมมกอบกิจครับ วันนี้พบกับท่านอาจารย์ตุสาหน่อยนะครับ มิงลาบาเซียมา
မင်္ဂလာပါရှင်ดิฉันသူဇာနွယ်ค่ะ
วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 23 นะครับ เรื่องตะเยาตา หรือย่านคนจีนของพม่าครับ
คำว่าคนจีนภาษาเมียนมาพูดว่าตะโยกนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ในเมือง
မြို့ထဲမြို့ထဲ
ยุ่งยากหรือวุ่นวาย
ရှုပ်ရှုပ်
ขายส่ง
လက်ကားရောင်းလက်ကားရောင်း
ถึงอยู่
ရောက်နေရောက်နေ
ผ่านมา
ဖြတ်လာဖြတ်လာ
ปู
ဂဏန်း
เทียบ ประชัน แข่ง หรือสู้
ရှင်ရှင်
บะหมี่ทำด้วยไข่
ကြက်ဥခေါက်ဆွဲကြက်ဥခေါက်ဆွဲ
คิดถึงที่สุด
အလွန်ဆုံး
เส้นบะหมี่เปล่าๆ
ခေါက်ဆွဲတဲ့တဲ့ခေါက်ဆွဲတဲ့တဲ့
มีรสชาติหรืออร่อย
အရသာရှိအရသာရှိ
เจ้าแรก เจ้าเก่า หรือดั้งเดิม เจ้าเก่า หรือดั้งเดิม
ကနဦးကနဦး
อาหารจีนแท้ๆ
တရုတ်စာစစ်စစ်တရုတ်စာစစ်စစ်
เปลี่ยนแปลงไป
ပြောင်းသွား
การงาน กิจการ หรือธุรกิจ
လုပ်ငန်းလုပ်ငန်း
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่ 1 กันนะครับ မြို့ထဲမှာမနက်အစောကြီးလဲလူရောကားရောရှုပ်နေတာပဲနော်ရောရှုပ်နေတာပဲနော်
လက်ကားရောင်းတဲ့တန်စေးနားရောက်နေပြီလေ
ခုနတုန်းကကွန်အင်းမယ်တော်ဘုရားကျောင်းကိုဖြတ်လာတာမဟုတ်လား။
ဟုတ်တယ်ဒီနားကတရုတ်တန်းလေ
အရင်တုန်းကဆိုရင်ဂဏန်းလတ်လတ်ဆတ်ဆတ်လိုချင်ရင်အမေကတန်ဈေးမှာအမြဲလာဝယ်တယ်
ဟုတ်တယ်တရုတ်အစားအစာဆိုရင်တန်ဈေးကိုဘယ်ဈေးကမှမယှဉ်နိုင်ဘူး
တရုတ်ကြက်ဥခေါက်ဆွဲကိုအလွမ်းဆုံးပဲခေါက်ဆွဲသက်သက်ကိုကအရမ်းအရသာရှိတာပဲ
တရုတ်ဝက်သားလိပ်ကြော်နဲ့ဝက်အူမကြီးကြော်ဆိုင်ကိုခေါ်သွားပေးမယ်
16လမ်းကကနဦးကြေးအိုးဆိုင်ရောရှိသေးလား
ရှိသေးတယ်13လမ်းကတရုတ်ဘဲပေါင်းဆီချက်ခေါက်ဆွဲကိုစားဖူးလား
တခါမှမစားဖူးသေးဘူး
စားဖူးလား
တခါမှမစားဖူးသေးဘူးကောင်းလား
ဘယ်ဆိုင်မှအဲ့ဒီဆိုင်ကတရုတ်စာစစ်စစ်လိုမကောင်းဘူး
မြန်မာနိုင်ငံကတရုတ်အစားအစာကမြန်မာပုံစံမပြောင်းသွားဘူးနော်
အစားအစာတင်မဟုတ်ဘူးဒီအတိုင်းပဲဘာမှမပြောင်းဘူး
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่1กันนะครับ
မြို့ထဲမှာမနက်အစောကြီးလဲလူရောကားရောရှုပ်နေတာပဲနော်
ในเมืองนี่เช้าตรู่ก็ยังวุ่นวายทั้งคนทั้งรถเลยนะ
လက်ကားရောင်းတဲ့တန်ဈေးနားရောက်နေပြီလေ
ก็ถึงที่ใกล้ๆกับตลาดแตนเซที่ขายส่งสินค้าแล้วนี่
ခုနတုန်းကကွမ်အင်မယ်တော်ဘုရားကျောင်းကိုဖြတ်လာတာမဟုတ်လား
เมื่อครู่นี้ผ่านวัดเจ้าแม่กวนอิมมาไม่ใช่
ဒီနားကတရုတ်တန်းလေ
ใช่ที่ใกล้ๆนี่เป็นย่านคนจีนไงล่ะ
အရင်တုန်းကဆိုရင်ဂဏန်းလတ်လတ်ဆတ်ဆတ်လိုချင်ရင်အမေကတန်ဈေးမှာအမြဲလာဝယ်တယ်
ถ้าเป็นเมื่อก่อนหากอยากได้ปูสดๆใหม่ๆคุณแม่จะมาซื้อเป็นประจำ
สถานีวิทยุศึกษา
ဟုတ်တယ်တရုတ်အစားအစာဆိုရင်တန်ဈေးကိုဘယ်ဈေးကမှမယှဉ်နိုင်ဘူး
ใช่ถ้าเป็นเรื่องอาหารจีนแล้วก็ไม่ว่าจะตลาดไหนๆก็สู้ตลาดตันซีไม่ได้
တရုတ်ကြက်ဥခေါက်ဆွဲကို
ตันซีไม่ได้
တရုတ်ကြက်ဥခေါက်ဆွဲကိုအလွန်ဆုံးပဲခေါက်ဆွဲသက်သက်ကိုကအရမ်းအရသာရှိတာပဲ
คิดถึงบะหมี่ไข่ของจีนที่สุดเลยล่ะแค่เส้นบะหมี่เปล่าๆก็อร่อยมากเลย
လမ်း20ကတရုတ်ဝက်သားလိပ်ကြော်နဲ့အူမကြီးကြော်ဆိုင်ကိုခေါ်သွားပေးမယ်
จะพาไปร้านหมูม้วนทอดกับลำไส้ใหญ่หมูทอดของคนจีนที่ซอย20
16လမ်းကကနဦးကြေးအိုးဆိုင်ရောရှိသေးလား
ร้าน JO เจ้าเก่าที่ซอย16ล่ะยังมีอยู่ไหม
73လမ်းကတရုတ်ဘဲပေါင်းဆီချက်ခေါက်ဆွဲကိုစားဖူးလား
ยังมีอยู่ แล้วบะหมี่เป็ดอบของจีนที่ซอย13ล่ะ เคยกินไหม
တခါမှမစားဖူးသေးဘူး။ကောင်းလား
ยังไม่เคยกินสักครั้ง อร่อยไหม
ဘယ်ဆိုင်မှစစ်စစ်လိုမကောင်းဘူး
ไม่มีร้านไหนที่จะอร่อยเหมือนอาหารจีนแท้ๆของร้านนั้น
မြန်မာနိုင်ငံကတရုတ်အစားအစာကမြန်မာပုံစံမပြောင်းသွားဘူးနော်
อาหารจีนที่ประเทศเมียนมาไม่เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นแบบเมียนมาเลยนะ
အစားအစာဘူးတရုတ်တွေလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေလည်းဒီအတိုင်းပဲဘာမှမပြောင်းဘူး
ไม่ใช่แค่อาหาร กิจการที่คนจีนทำก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
တရုတ်အစားအစာ
ในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
တရုတ်အစားအစာဆိုရင်တန်ဈေးကိုဘယ်ဈေးကမှမယှဉ်နိုင်ဘူးတရုတ်အစားအစာဆိုရင်တန်ဈေးကိုဘယ်ဈေးကမှမယှဉ်နိုင်ဘူးแปลว่าถ้าเป็นอาหารจีนตลาดตันสู้ไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องอาหารจีนแล้วก็ไม่ว่าจะตลาดไหนๆก็สู้ตลาดตันซีไม่ได้นะคะในประโยคนี้คำว่าเบมาและมาและมาบูเป็นรูปแบบที่ใช้เพื่อจะสื่อความหมายว่าไม่ว่าสิ่งไหนไม่ใช่สักอย่างเลยนะคะการใช้รูปแบบนี้คือโดยใส่คำนามไว้ระหว่างคำว่าเบและมาแล้วใส่คำกริยาระหว่างมากับบูเพื่อจบประโยคการปฏิเสธนะคะประโยคที่ใช้ในบทสนทนาเช่นมาซาพูเดบูแปลว่าสักครั้งเดียวยังไม่เคยกินหมายความว่ายังไม่เคยกินสักครั้งบามามาเปียวบูแปลว่าไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรไม่เปลี่ยนแปลงหมายความว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่นအခန်းထဲမှာဘယ်သူမှအခန်းထဲမှာဘယ်သူမှမရှိဘူးแปลว่าภายในห้องใครก็ตามไม่มีหมายความว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง ဘယ်ကိုမှမသွားသွားချင်ဘူးဘယ်ကိုမှမသွားချင်ဘူးแปลว่าที่ไหนๆไม่อยากไป หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ไม่อยากไป ဘာမှไม่อยากไป ဘာမှမဟုတ်ဘူးဘာမှမဟုတ်ဘူးแปลว่าอะไรก็ตามไม่ใช่หมายความว่าไม่ใช่อะไรหรอกหรือไม่มีอะไรหรอกนะคะ
မြို့ထဲမှာမနက်အစောကြီးလဲလူရောကားရောရှုပ်နေတာပဲနော်
လက်ကားရောင်းတဲ့တန်စေးနားရောက်နေပြီလေ
ခုနတုန်းကကွန်အင်းမဲ့တော်ဖျားเจ้าကိုဖြတ်လာတာမဟုတ်လား
ဟုတ်တယ်ဒီနားကတရုတ်တန်းလေ
အရင်တုန်းကဆိုရင်တော်ဖျားเจ้าကိုဖြတ်လာတာမဟုတ်လား
ဟုတ်တယ်ဒီနားကတရုတ်တန်းလေ
အရင်တုန်းကဆိုရင်ကနန်လက်လက်ဆက်ဆက်လို့ရှိရင်အမေကတန်ဆေးမှာအမြဲလာဝယ်တယ်
ဟုတ်တယ်တရုတ်အစားအစာဆိုရင်တန်ဆေးကိုဘယ်ဈေးက
အရသာရှိတာပဲ
လမ်း20ကတရုတ်ဝက်သားလိပ်ကြော်နဲ့ဝက်အူမကြီးကြော်ဆိုင်ကိုခေါ်သွားပေးမယ်
สถานีวิทยุศึกษา
16လမ်းကကနဦးကြေးအိုးဆိုင်ရောရှိသေးလား
ရှိသေးတယ်13လမ်းကတရုတ်13လမ်းကတရုတ်ဘဲပေါင်းဆီချက်ခေါက်ဆွဲကိုစားဘူးလား
တခါမှမစားဖူးသေးဘူးကောင်းလား
ဘယ်ဆိုင်မှအဲ့ဒီဆိုင်ကတရုတ်စာစစ်စစ်လိုမကောင်းဘူး
မြန်မာနိုင်ငံကတရုတ်အစားအစာကမြန်မာပုံမပြောင်းသွားဘူးနော်
အစားအစာတင်မဟုတ်ဘူးတရုတ်တွေလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေလည်းဒီအတိုင်းပဲဘာမှမပြောင်းဘူး
บทสนทนาที่2เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับการค้า
စီးပွား
เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับการค้า
စီးပွားရေးစီးပွားရေး
รูปแบบธุรกิจร้านค้าตัวแทนจำหน่าย สินค้าปลีก
ပွဲရုံပွဲရုံ
กิจธุระธรรมดา
ရုံကိစ္စ
โซนด้านนี้
ဒီဘက်ပိုင်းဒီဘက်ပိုင်း
อย่างสนอกสนใจ
စိတ်ဝင်တစားစိတ်ဝင်တစား
ข้าวสาร
ဆန်ဆန်
น้ำมันถั่วลิสง
မြေပဲဆီမြေပဲဆီ
หอมแดงและกระเทียม
ကြက်သွန်ကြက်သွန်
มันฝรั่ง
အာလူးအာလူး
สินค้า
ကုန်စားသောက်ကုန်
ขายปลีก
လက်လီလက်လီ
ขายส่ง
လက်ကားလက်ကား
ตัวแทน หรือคนกลางในการค้าส่ง
ဒိုင်
ช่วงกลางวัน
နေ့ပိုင်းနေ့ပိုင်း
ช่วงกลางคืน
ညပိုင်းညပိုင်း
ตลาดกลางคืน
ညဈေးတန်းညဈေးတန်း
ข้างถนน
လမ်းဘေးလမ်းဘေး
ของว่างหรืออาหารกินเล่น
သရေစာသရေစာ
ขนมต่างๆ
မုန့်မျိုးစုံမုန့်မျိုးစုံမျိုးစုံ
ผลไม้
အသီးအနှံအသီးအနှံ
ร้านปิ้งย่าง
အကင်ဆိုင်အကင်ဆိုင်
เป็นตัวตัวหรือทั้งตัว
အကောင်လိုက်လိုက်အကောင်လိုက်
เนื้อสัตว์
အသား
สถานีวิทยุศึกษา
အသား
อาหารทะเล
ပင်လယ်စာပင်လယ်စာ
แท่งไม้เล็กๆ
တုတ်ကလေး
หรือร้อย
ထိုးသည်ထိုးသည်
เร็วๆ ไวๆ
မြန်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 
อยากให้ถึง
ရောက်စေချင်ရောက်စေချင်
มาก
အစားစုံအစားစုံ
รู้สึกไม่สบาย
နေမကောင်းဖြစ်နေမကောင်းဖြစ်
ช่องท้อง
ဗိုက်ဗိုက်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนา
ဗိုက် Bite
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่2กันเลยนะครับ
တရုတ်တန်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေပွဲရုံလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်နေတော့တော်ရုံကိစ္စနဲ့မလာဖြစ်ဘူး
ဘာပွဲရုံတွေလဲမဆန္ဒတကစားမတွားလာဖြစ်ဘူး
13လမ်းကစပြီး16လမ်းအထိကစံပွဲရုံမြေပဲဆီပွဲရုံကြက်သွန်အာလူးစတဲ့စားသောက်ကုန်တွေကိုလက်လီလက်ကားရောင်းပေးတဲ့ဒိုင်တွေလေ
အော်အော်ဟုတ်လား
နေ့ပိုင်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်ပြီးညပိုင်းကျတော့လေညဈေးတန်းနဲ့ရှုပ်ပြန်ရော
ညပိုင်းမှာညဈေးတန်းရှိတယ်ဟုတ်လားဘာတွေရောင်းဝယ်ကြလဲဗျ
အဓိကကစာမုန့်မျိုးစုံအသီးအနှံမျိုးစုံပါပဲ
အတော်ပဲအခုထက်ထိသရေစာနဲ့မုန့်မျိုးစုံကိုမစားဖြစ်သေးဘူးဒီနေ့ညလာရင်ကောင်းမလား
ရေမုန့်ခေါက်မုန့်မုန့်လပွေတို့လည်းရတယ်
ဒီနေ့ညလာဖြစ်အောင်ကိုလာရမယ်
ကိုနေမိုးတယောက်တည်းလာလို့ဖြစ်ပါမလား
ရပါတယ်စိတ်မပူပါနဲ့ဖြစ်သွားမှာပါ
19လမ်းတစ်လျှောက်မှာအကင်ဆိုင်မျိုးစုံလည်းရှိတယ်
အကောင်လိုက်ကင်တာတွေလား
မဟုတ်ဘူးအသားပင်လယ်စာအသီးအနှံတွေကိုဒုတ်ကလေးတွေနဲ့ထိုးတီပြီးကင်ပေးတာလေ
ကြားရတာနဲ့တင်ညကိုမြန်မြန်ရောက်စေချင်ပြီ
အစားစုံပြီးနေမကောင်းဖြစ်နေဦးမယ်နော်
ရฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่2กันนะครับ
တရုတ်တန်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေပွဲရုံလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်နေတော့တော်ရုံကိစ္စနဲ့မလာဖြစ်ဘူး
เพราะย่านคนจีนวุ่นวายไปด้วยทั้งธุรกิจการค้าและธุรกิจตัวแทนจำหน่ายถ้าเป็นค้าและธุรกิจตัวแทนจำหน่ายถ้าเป็นกิจธุระธรรมดาก็คงไม่ได้มา
ဘာပွဲရုံတွေလဲမဆန္ဒတခါမှဒီဘက်ပိုင်းကိုစိတ်ဝင်တစားမသွားလာဖြစ်ဘူး
ตัวแทนจำหน่ายอะไรเหรอมะสันดาไม่ค่อยได้ไปมาที่โซนด้านนี้อย่างสนอกสนใจเลยสักครั้ง
13လမ်းကစပြီး16လမ်းအထိကစံပွဲရုံမြေပဲဆီပွဲရုံကြက်သွန်အာလူးစတဲ့စားသောက်ကုန်တွေကိုလက်လီလက်ကားရောင်းပေးတဲ့ဒိုင်တွေလေ
ตั้งแต่ซอย13จนถึงที่ขายทั้งปลีกและส่งสินค้าบริโภคพวกตัวแทนจำหน่ายข้าวสารน้ำมันถั่วลิสงหอมแดงกระเทียมมันฝรั่งไงล่ะ
အော်ဟုတ်လား
อ้ออย่างนั้นเหรอ
နေ့ပိုင်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှုပ်ပြီးညပိုင်းကျတော့လေညဈေးတန်းနဲ့ရှုပ်ပြန်ရော
ช่วงกลางวันก็วุ่นวายไปกับธุรกิจการค้าขาย พอตกช่วงกลางคืนก็วุ่นวายไปด้วยตลาดกลางคืนอีกด้วย
ညပိုင်းမှာညဈေးတန်းရှိတယ်ဟုတ်လားဘာတွေရောင်းဝယ်ကြလဲဗျ
มีตลาดกลางคืนอย่างนั้นหรอ ซื้อขายอะไรกันบ้างล่ะครับ
အဓိကကတော့လမ်းဘေးသရေစာမုန့်မျိုးစုံအသီးအနှံမျိုးစုံပါပဲ
หลักๆก็จะเป็นพวกของว่างข้างถนน ขนมต่างๆ ผลไม้ต่างๆนั่นล่ะ
အတော်ပဲ
ต่างผลไม้ต่างๆนั่นล่ะ
အတော်ပဲအခုတည်းထိသရေစာနဲ့မုန့်မျိုးစုံကိုမစားဖြစ်သေးဘူးဒီနေ့ညလာရင်ကောင်းမလား
พอดีเลย จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสกินของว่างกับขนมต่างๆเลย ถ้ามาคืนวันนี้จะดีไหม
ရေမုန့်ခေါက်မုန့်မုန့်လပွေတို့လည်းရတယ်
พวกขนมเยโม่ง ข้าวโม่ง โม่ละบุยก็มี
ဒီနေ့ညလာဖြစ်အောင်ကိုလာရမယ်
คืนวันนี้จะต้องมาให้ได้เลย
ကိုနေမိုးတယောက်တည်းလာလို့ဖြစ်ပါမလား
โกเนโมจะมาเองคนเดียวได้เหรอ
ရပါတယ်စိတ်မပူပါနဲ့ဖြစ်သွားမှာပါ
ได้ไม่ต้องกังวลจะต้องได้สิ
19လမ်းတစ်လျှောက်မှာအကင်ဆိုင်မျိုးစုံလည်းရှိတယ်
ตลอดซอย 19 ก็มีร้านปิ้งย่างต่างๆก็มีร้านปิ้งย่างต่างๆด้วย
สถานีวิทยุศึกษา
အကောင်လိုက်ကင်တာတွေလား
เป็นพวกที่ปิ้งย่างทั้งตัวเหรอ
မဟုတ်ဘူးအသားပင်လယ်စာအသီးအနှံတွေကိုတုတ်ကလေးတွေနဲ့ထိုးတီပြီးကင်ပေးတာလေ
ไม่ใช่ค่ะ
နဲ့တင်ညကိုမြန်မြန်ရောက်စေချင်ပြီ
แค่เพียงได้ยินก็อยากจะให้กลางคืนมาถึงไวๆแล้ว
အစားစုံပြီးနေမကောင်းဖြစ်နေဦးမယ်နော်
กินเยอะแล้วก็จะรู้สึกไม่สบายอีกนะ
ရပါတယ်ကျွန်တော့်ဗိုက်ကဖြစ်ပါတယ်
ไม่เป็นไร
ကျွန်တော့်ဗိုက်ကဖြစ်ပါတယ်
ไม่เป็นไร ท้องของผมรับไหว คุณผู้ฟังครับ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนากันนะครับ
တရုတ်တန်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေပွဲရုံလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်နေတော့တော်ရုံကိစ္စနဲ့မလာဖြစ်ဘူးတရုတ်တန်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေပွဲရုံလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်နေတော့တော်ရုံကိစ္စနဲ့မလာဖြစ်ဘူးแปลว่าเพราะย่านคนจีนวุ่นวายไปด้วยทั้งธุรกิจการค้าและธุรกิจตัวแทนจำหน่าย ถ้าเป็นกิจธุระธรรมดาก็คงไม่ได้มานะคะในประโยคนี้คำว่าဖြစ် ဖြစ်เป็นคำกริยา ถ้าใช้เป็นกริยาหลัก จะได้ความหมายว่า เป็น แต่เมื่อนำมาใช้ตามหลังคำกริยาอื่น เป็นคำช่วย จะสื่อว่าเป็นไปได้ ได้กระทำนะคะ ประโยคที่ใช้ในบทสนทนาเช่น ဒီနေ့ညလာแปลว่า คืนวันนี้ จะต้องมาให้ได้เลย ကိုနေမိုးတယောက်တည်းလာလို့ဖြစ်ပါ့မလား แปลว่า โกเนโมจะมาเองคนเดียวได้หรอ ဖြစ်သွားမှာပါ แปลว่า จะต้องပါแปลว่า จะต้องได้สิကျွန်တော့်ဗိုက်ကဖြစ်ပါတယ် แปลว่า ท้องของผมรับไหว นะคะ ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆ เช่น ကျောင်းပြီးပေမဲ့အလုပ်ကျောင်းပြီးပေမဲ့အလုပ်မလုပ်ဖြစ်သေးဘူး แปลว่า แม้จะเรียนจบแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำงานเลย နောက်အပတ်စာမေးပွဲစစ်ဖြစ်သလား နောက်အပတ်စာမေးပွဲစစ်ဖြစ်သလား แปลว่า สัปดาห์หน้าจะได้เข้าสอบไหม ခရီးထွက်ဖြစ်ပါတယ်ခရီးထွက်ဖြစ်ပါတယ် แปลว่า ได้ออกเดินทาง นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากัน เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
တရုတ်တန်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေ ပွဲရုံလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်နေတော့တော်ရုံကိစ္စနဲ့မလာဖြစ်ဘူး
ဘာပွဲရုံတွေလဲမစန္ဒာတခါမှဒီဘက်ပိုင်းကိုစိတ်ဝင်တစားမသွားလာဖြစ်ဘူး
ทยุศึกษา
13လမ်းကစပြီး16လမ်းအထိကစံပွဲရုံမြေပဲဆီပွဲရုံကြက်သွန်အာလူးစတဲ့စားသောက်ကုန်တွေကို လက်လီလက်ကားရောင်းပေးတဲ့ဒိုင်တွေလေ
အော်ဟုတ်လားအော်ဟုတ်လား
နေ့ပိုင်းကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေနဲ့ရှုပ်ပြီးညပိုင်းကျတော့လေညဈေးတန်းနဲ့ရှုပ်ပြန်ရော
ညပိုင်းမှာညဈေးတန်းရှိတယ်ဟုတ်လားဘာတွေရောင်းဝယ်ကြလဲဗျ
အဓိကကတော့အသီးနှံမျိုးစုံပါပဲ
အတော်ပဲအခုထက်ထိသရေစာနဲ့မုန့်မျိုးစုံကိုမစားဖြစ်သေးဘူးဒီနေ့ညလာရင်ကောင်းမလား
ရေမုန့်ခေါက်မုန့်မုန့်လပွေတို့လည်းရတယ်။
ဒီနေ့ညလာဖြစ်အောင်ကိုလာရမယ်
ကိုနေမိုးတယောက်တည်းလာလို့ဖြစ်ပါမလား
ရပါတယ်စိတ်မပူပါနဲ့ဖြစ်သွားမှာပါ
19လမ်းတစ်လျှောက်မှာအကင်ဆိုင်မျိုးစုံလည်းရှိတယ်
အကောင်လိုက်ကင်တာတွေလား
မဟုတ်ဘူးအသားပင်လယ်စာအသီးအနှံတွေကိုဒုတ်ကလေးတွေနဲ့ထိုးတီပြီးကင်ပေးတာလေ
ကြားရတာနဲ့တင်ညကိုမြန်မြန်ရောက်စေချင်ပြီ
အစားစုံပြီးနေမကောင်းဖြစ်နေဦးမယ်နော်
ရပါတယ်ကျွန်တော်ဗိုက်ကဖြစ်ပါတယ်เกร็ดน่ารู้จากเมียนมาอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์ลองเล่าถึงอาหารที่เราได้ยินชื่อครับในวันนี้เราได้ยินคำว่าแวตาไลโจกับแวอูมาจีโจมันเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่ะวตาเล่จอนี้คำว่าวตาก็คือเนื้อหมูเล่ก็วตาเล่จอนี้คำว่าวตาก็คือเนื้อหมูเล่ก็คือม้วนจอก็คือทอดจริงๆแล้วก็คือเนื้อหมูหนึ่งแผ่นมาห่อแล้วก็ม้วนแล้วเสร็จแล้วเนื้อที่ม้วนเอาไว้มาห่อฟองเต้าหู้อีกแล้วข้างบนฟองเต้าหู้ก็จะมีแป้งมาชุบอีกแล้วทอดมันจะมีหลายชั้นเนื้อหมูข้างในมันจะนุ่มมันไม่แข็งรสชาติอร่อยข้างนอกกรอบเพราะว่าแป้งเพราะว่าแป้งแต่ข้างในมันจะอร่อยแล้วก็นิ่มแล้วว่าอูมาจีจริงๆแล้วอูมาจีคือลำไส้ใหญ่แต่ก็คือเขาจะทำเป็นซ้อนชั้นข้างในไม่ใช่แค่ไส้ชิ้นเดียวในลำไส้ใหญ่นั้นไปเพิ่มไปแล้วข้างในสุดเป็นไส้ตันอันนั้นมาใส่ข้างในสุดแล้วเขาไปนึ่งก่อนที่จะทอดก็เลยข้างนอกกรอบแต่ข้างในไส้ทั้งหมดก็คือไปนึ่งเอาไว้มันก็เลยนิ่มอีกเวลาเราจะกินหั่นแล้วชั้นเลยและจิ้มน้ำจิ้มที่เป็นทำโดยซอสพริกแบบจีนนะคะอร่อยค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะครับต้องหาโอกาสไปหาทานกันดูนะครับผมคุณผู้ฟังครับสำหรับในวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดภาษาเมียนมาพาเที่ยวเรื่องเวลาของรายการภาษาพม่าชุดภาษาเมียนมาพาเที่ยวเรื่องตะโยตาหรือย่านคนจีนของพม่าก็ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและท่านอาจารย์ตูซาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลา